สวัสดีตอนเช้าที่เขาพลึงนะครับเขาพลึงอุตรดิตถ์นะครับ ทางที่จะลงไปที่เด่นชัยแพร่นะครับ เมื่อคืนผมพักกันที่นี่ครับ พามาดูบรรยากาศตอนเช้าๆนะครับ พระอาทิตย์กำลังขึ้นเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณร้านค้าทั้งหมดนะครับ นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยว แถวๆนี้นะครับ ก็จะมาจอดพัก รถที่นี่แล้วก็มานั่งกินกาแฟครับ ถ้าใครมาเช้าหน่อยก็ จะได้ชมบรรยากาศตอนเช้า สวยมากเลยครับ บรรยากาศที่นี่ ถือว่าเป็นจุดพักรถที่แบบ วิวสวยครับ เมื่อคืนไว้แวนนอนตรงนี้ หลับสบาย โอ้โห ดูดิครับ วิวสวย มากๆ โอ้โห สวยมากเลยครับพระอาทิตย์กำลังขึ้นเลยครับ บรรยากาศตอนนี้ถือว่า โอ้โห ทะเลหมอกเลยครับ ทะเลหมอกยังไม่เต็มถ้าหน้าหนาวแบบจัดๆน่าจะเต็มนี้หมดเลยนะครับ เพราะตรงนี้ก็จะเป็นหุบเขาลงไปนะครับ โอ้โห สวยมากๆเลยครับ บรรยากาศ พระอาทิตย์กำลังขึ้นเลยครับ แล้วดูขอบฟ้าเลยครับ มีแบบทะเลหมอก ตัดกับ พระอาทิตย์นะครับ เป็นบรรยากาศที่สวยเลยนะครับผมถือว่าการออกมาทริปที่ น่านครั้งนี้นะครับ ก็ได้เห็นวิวสวยๆแล้วนะครับ โอ้โหสวยจริง ๆ ครับ เป็นวิวที่แบบ กรุงเทพไม่เห็นนะครับ <laughs> โอ้โห สวยมากเลยครับ เดี๋ยวเสร็จจากนี้ผมก็คงเดินทางไปที่น่านเลยครับ เพราะว่าที่น่านก็จะมีจุดสวยๆเยอะเลยนะครับ อันนี้เป็นออเดิร์ฟก่อน สำหรับ เริ่มต้นแห่งการ ท่องเที่ยวน่านนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมไป เก็บข้าวของก่อนแล้วก็จะเตรียมเดินทางกันต่อ เช้านี้ตื่นกันแต่เช้าเลยทำอาหารเช้า รับประทานกันเรียบร้อยแล้ว โอเคครับ สวัสดีทุกท่านครับ ขอบพระคุณครับที่กดติดตาม ให้พวก ผมนะครับ